สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาดูสูตรวิ่งล่างนะครับเป็นวิ่งล่างตัวเดียวนะครับ เป็น วิ่งล่างตัวเดียวสองสูตรนะครับก็มาดูกันนะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับ ก็สำหรับสูตรนี้ก็ เพิ่งมาลงนะครับ ที่ผ่านมาก็ ไม่เข้าเลยยอมรับเลยครับไม่เข้าเลยไม่เข้ามา รู้สึกว่าหกเจ็ดงวดแล้วครับรัฐบาลไทย ก็มาดูกันครับว่าวันนี้งวดนี้จะมาหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับท่านที่ดูคลิปนี้ก็ดูเป็นแนวทางก่อนนะครับอย่าเพิ่งตามผม เพราะว่ามันไม่เข้าเลยจริงๆมาครับมาดูครับว่ามันจะได้ตัวไหนครับ สำหรับสูตรแรกนะครับเราใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักพันหนึ่งครั้งหลักร้อยหนึ่งครั้ง แล้วก็หลักหน่วยบนหนึ่งครั้งแล้วก็บวกได้หนึ่งคงที่นะครับ ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกหกได้สิบสี่ สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดครับ ก็ได้ตัวเดียวครับแปด รางวัลออก ล่างนะครับเจ็ดแปดนะครับ แปดมานะครับ งวดต่อมาครับ เดี๋ยวคิดไว้ก่อน ใช้หลักหมื่นหลักพันหลักร้อย หลักหน่วยบนบวกหนึ่งนะครับ แล้วก็จะได้ที่เก้าบวกเจ็ด ได้สิบหก หกบวกหกได้สอง สองบวกหกได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้าครับ รางวัลงวดต่อมาครับออกเก้าศูนย์นะครับเก้ามานะครับ งวดต่อมาครับ หลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักพันหนึ่งครั้ง หลักร้อยหนึ่งครั้ง หน่วยบนหนึ่งครั้ง บวกหนึ่งคงที่ครับ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกหนึ่งคงที่ครับได้เก้าครับ ผลรางวัลงวดต่อมาครับออกเจ็ดเก้าครับ เก้าก็มานะครับ งวดต่อมาครับ หลักหมื่นหนึ่งครั้งพันหนึ่งครั้งร้อยหนึ่งครั้ง หน่วยหนึ่งครั้งบวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าได้สิบสองครับ สองบวกแปดได้สิบ สิบบวกหนึ่งได้สิบเอ็ดครับได้เลขหนึ่งครับ วิ่งตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลออกหนึ่งเจ็ดนะครับเลขหนึ่งก็มานะครับ มาต่อมาครับ หมื่นหนึ่งครั้งพันหนึ่งครั้งร้อยหนึ่งครั้งหน่วยบนหนึ่งครั้งบวกหนึ่งคงที่นะครับ แปดบวกศูนย์ได้แปดนะครับ แล้วก็แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกหกได้สิบห้า ห้าบวกหนึ่งได้หกนะครับ ตัวเดียวครับ ผลรางวัลออกหกศูนย์นะครับ หกก็มานะครับ งวดต่อมาครับ หมื่นหนึ่งครั้งพันหนึ่งครั้งร้อยหนึ่งครั้งหน่วยบนหนึ่งครั้งบวกหนึ่งคงที่นะครับ ศูนย์บวกห้าได้ห้าครับห้าบวกหกได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์ก็ได้ สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกหนึ่งคงที่ครับได้สิบสองครับได้เลขสอง รางวัลงวดต่อมาครับออกสี่สองนะครับ งวดต่อมาครับ หลักหมื่นหนึ่งครั้งพันหนึ่งครั้งร้อยหนึ่งครั้งหน่วยบนหนึ่งครั้ง บวกหนึ่งคงที่ครับ สามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกห้าได้แปด แปดบวกสามได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้ได้สิบสองครับ ก็ได้เลขสองนะครับ วันนี้ออกสามหนึ่งนะครับ ผิดนะครับ รู้สึกว่าแต้มไม่หนีกันนะครับ มาดูงวดต่อมาครับ หมื่นหนึ่งครั้งอ้าวผิดสี หมื่นหนึ่งครั้งพันหนึ่งครั้งร้อยหนึ่งครั้งหน่วยบนหนึ่งครั้ง บวกหนึ่งคงที่นะครับ หนึ่งบวกแปดได้เก้า เก้าบวกห้าได้สิบสี่ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เลขเก้าครับ ประวันครับ ออกแปดเก้านะครับเลขเก้าก็มานะครับกลับมาเข้าอีกครับ มาดูงวดนี้ครับ หลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหน่วยบนบวกหนึ่งคงที่ สามบวกสี่ได้เจ็ดนะครับ เจ็ดบวกห้าได้สิบสอง สองบวกสามได้ห้า ห้าบวกหนึ่ง ได้หกครับ ได้หกอีกแล้ว งวดที่แล้วก็บวกได้เลขหก หกก็ไม่มา มาดูกันว่างวดนี้หกจะมาหรือเปล่านะครับ ก็ อีกสูตรหนึ่งนะครับ อีกสูตรหนึ่งนะครับเลขจะเริ่มเข้าตั้งแต่งวด ที่ออก บนออกสี่แปดหนึ่งล่างเก้าศูนย์นะครับ แล้วก็จะใช้ หลักแสนนะครับ หลักแสนสามครั้ง ก็ใช้ปากกาดำนะครับ แสนสามครั้ง หมื่นหนึ่งครั้ง หลักพันหนึ่งครั้ง สิบบนหนึ่งครั้ง บวกด้วยสี่คงที่นะครับ แปดสามครั้งนะครับแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่ สี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกแปดได้สิบห้า ห้าบวกด้วยสี่คงที่ครับได้เลขเก้าครับ ชนนะครับเก้ามานะครับออกเจ็ดเก้าครับ งวดต่อมาครับ แสนสามครั้งหมื่นหนึ่งครั้ง หลักพันหนึ่งครั้งสิบบนหนึ่งครั้ง บวกสี่คงที่ครับ เก้าสามยี่สิบเจ็ด เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามได้สิบสี่ สี่มาบวกเก้าได้สิบสาม สามมาบวกสี่คงที่ครับ ได้เลขเจ็ดนะครับ รางวัลออกหนึ่งเจ็ดนะครับประกบชุดเข้านะครับ ต่อมาครับ เก้า ไอหลักแสนสามครั้ง หลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักพันหนึ่งครั้ง สิบบนหนึ่งครั้ง บวกสี่คงที่นะครับ เก้าสามได้ยี่สิบเจ็ด เจ็ดบวกแปดได้สิบห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสี่คงที่ครับได้เลขศูนย์ รางวัลออกหกศูนย์นะครับ ประกบชุดเข้านะครับ ต่อมาครับ แสนสามครั้ง หมื่นหนึ่งครั้งพันหนึ่งครั้งสิบบนหนึ่งครั้งบวกสี่คงที่นะครับ สองสามหก หกบวกห้าได้สิบเอ็ด หนึ่งมาบวกเก้าได้สิบ สิบบวกสี่คงที่ครับได้เลขสี่ ประกบชุดเข้านะครับสี่สองครับสองสี่ งวดต่อมาครับ แสนสามครั้งหมื่นหนึ่งครั้ง พันหนึ่งครั้ง สิบบนหนึ่งครั้งบวกสี่คงที่นะครับ ห้าสามสิบห้า ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกเก้าได้สิบเจ็ด เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดครับได้เลขหนึ่ง พลวันออกสามหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งก็มานะครับ งวดต่อมาครับ แสนสามครั้งหมื่นหนึ่งครั้งพันหนึ่งครั้ง สิบบนหนึ่งครั้งบวกสี่คงที่นะครับ สามห้าสิบห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกแปดได้สิบสี่ สี่บวกศูนย์ก็ได้สี่ สี่บวกสี่ก็ได้แปดนะครับ รางวัลออกแปดเก้านะครับประกบชุดเข้านะครับ มาดูงวดนี้ครับ แสนสามครั้ง หมื่นหนึ่งครั้งพันหนึ่งครั้ง สิบหนึ่งครั้งบวกสี่คงที่นะครับ สี่สามสิบสอง สองมาบวกสามได้ห้า ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกสี่คงที่ครับ ได้เลขสามนะครับ จะมาหรือเปล่าครับล่างเม็ดเดียวครับ หกสามสามหก ประจำวันที่ สิบหกทับศูนย์เจ็ดทับ หกเจ็ดนะครับ ก็ เตือนก่อนนะครับอย่าเพิ่งตามผมนะครับ ถ้าตามแล้วท่านอาจจะผิดหวังก็ได้เพราะมันไม่เข้ามาหลายงวด ทำคำนวณย้อนหลังอย่างนี้มันเข้าครับมันเข้ามันทำให้เข้าก็เข้า แต่ว่าใช้งานจริงมันจะเข้าหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ ส่วนมากมันไม่เข้าเลยมันมันเจ็ดงวดแล้วที่มันไม่เข้ารัฐบาลไทยนะครับ ก็ดูเป็นเพียงแนวทางก่อนนะครับอย่าเพิ่ง อัดอย่าเพิ่งทุ่มเทกับมันมาก รัฐบาลไทย ก็ขอบคุณครับที่ติดตามกันขอบคุณที่ให้กำลังใจนะครับบางคนก็ผิดหวังก็ต่อว่าเข้ามาก็มีนะครับก็ผมต้องกราบขออภัยด้วยครับถ้าผมรู้ว่าเลขออกอะไร ผมก็รวยไปแล้วครับ สุดท้ายก็ขอให้โชคดีนะครับขอให้ มันเข้าสักทีเถอะ <laughs> ขอบคุณครับ